นักวิจัยสหรัฐพบวัคซีนไฟเซอร์และโมเดอร์นาคงภูมิคุ้มกันโควิดได้นานหลายปี ผลการศึกษาชิ้นใหม่เผยว่าวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่ไฟเซอร์และไบออนเทคพัฒนาร่วมกัน และที่โมเดอร์นาพัฒนาสร้างปฏิกิริยาเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งในร่างกาย ซึ่งอาจป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ได้นานหลายปี การค้นพบล่าสุดยิ่งตอกย้ำว่าผู้ที่ได้รับวัคซีนแบบ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรือของไฟเซอร์และโมเดอร์นาไม่จำเป็นต้องรับวัคซีนโดสที่สามเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันตราบเท่าที่โควิด สิบเก้า ไม่ได้กลายพันธุ์มากเกินไปจนพัฒนาไปเป็นรูปแบบอื่น